ธรรมะสวัสดีครับ ผมชวการจีนาวังโสนะครับ ก็ได้บวชเรียนในพุทธศาสนานะครับ ตั้งแต่อายุ ยี่สิบ ปี ก็บวชได้ เจ็ด ปีนะครับ อยู่ในภาคกาสาวพัสได้ศึกษาธรรมะ แล้วก็ได้ลาสิกขาออกมานะครับ ได้ก็ทำงานบริษัทแห่งหนึ่งอยู่ประมาณ สิบสอง ปี แล้วก็ป่วยสุขภาพไม่ค่อยดีเกี่ยวกับสมองเลือดสมองออกนะครับนะทีแรกก็หมอก็ให้ผ่านะครับ แต่แฟนของผมเองเป็นพยาบาล ก็บอกว่าให้ทานสมุนไพรไปก่อน เพราะมีคนที่รู้จักแนะนำให้ดื่มน้ำสมุนไพรนะครับ พอดื่มไปดื่มมานะครับ อาการของเราก็ดีขึ้นนะครับ ก็ไปเอ็กซเรย์ดูใหม่นะครับ ก็รู้สึกว่าในสมองนั้นก็ไม่มีเลือดที่ออกนะครับ ก็อาการดีขึ้นนะครับ ทีนี้ผมทานมาเรื่อยระยะนี้ก็ประมาณ สอง ปีได้นะครับ แล้วก็ได้บอกคนที่เจ็บป่วยหรือสุขภาพไม่ค่อยดีนะครับ ในสายบุญด้วยกัน คนทานก็รู้สึกว่าดีขึ้นนะครับ ดีขึ้นนะฮะ หลังจากนั้นก็ได้มาศึกษานะครับทำเป็นธุรกิจนะครับ ก็มีรายได้นะครับ มีรายได้ แล้วก็ได้บอกต่อๆกันไปในสายบุญด้วยกันนะครับ บริษัทของเราชื่อบริษัท Joy and Coin หรือ เจ เอ็น ซี นะครับ ผมก็ได้ศึกษาตรงนี้มา แล้วก็ได้ทานสมุนไพร ก็ดีขึ้นมากนะครับ ถ้าทุกท่านนะในสายบุญด้วยกันนะครับ ถ้าสนใจก็ให้ติดต่อเบอร์ของผมเองนะครับ ศูนย์ แปด ศูนย์ เก้า เจ็ด หก สาม เก้า ศูนย์ สาม ครับ ขอสวัสดีครับ